นางบ่ทันได้ นางบ่ทันได้บ่ทันได้เก็บ
ก่อนนั่งรุ่น อันมันร้องว่าจะ
อืม
กลางก็บ่ทันได้มี
ได้ก็ค่ะหนูลืมหนูตื่นเต้น
ตอนกลางบ่ทันมีเนาะ
หาก่อนกลางมาให้นาง
เดี๋ยวเพิ่นสิหามาให้อยู่
เออเดี๋ยวอีกบ่จักกี่มื้อมันสิหามาให้อยู่
ต้องหาก่อนกลางมา
อาเฒ่ากำกระดำเอา
เอาว่าว่าว่า
ฝากมาลัยมาให้กับยายา บัดนี้ยายาก็เลยมามอบ
ฟังทำนองซื่อๆดอกว่ามันสิได้หรือบ่ได้ถ้าบ่ได้ก็สิบอก
อืม เออ เอา
และสาวรุ่นนี้ ผู้ลา ได้ฟังคำแม่อัยกา มองเห็นพวงมาลา แม่ยามาถวายไทย ลาคือพ่อใจในตาแล้วขึ้นหาแนวสิแทน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เพิ่ น ละบ่มีเงินมีทองน้องมีแนวมอบให้สบายหน่อยว่าอยู่มือ และนี่คือสอบพสน้องของตอบแทนหลานชาย ยา และส่วนมากพวงมาลา ล้วนนี่ขอนอรับไปเองพอใจแล้ว แม่นบ่คินพอใจแล้ว แม่นบ่คินโอ้ยเด้นอ โอ้ยนา โอ้ยลันนาง
อืม
ให้อยู่
ได้การได้ปะ
สิได้อยู่ดอกสิได้อยู่ดอกทำนองลำเพิ่น
ได้แม่ได้ได้
ได้ตัว
สังวาส จะได้อยู่
ได้
อืม
แต่ว่า
ได้ได้
เราก็ต้องมาขัดมาเกลาอีก
แม่นเจียระไนอีกจักหน่อย
อันนี้เขาอันนี้เขาฟังมา
เออเราเราเพิ่ง
อันนี้เขาฟังมา
เราเพิ่งหัดเราเพิ่งฝึกแต่ว่าต่อไปเราก็มาขัดมาเกลามาเจียระไน
ตอนนี้ยังอั่น
ย่างจาก
นางยังเก็บลมบ่ทันได้
เออขัดแล้วก็เกลาแล้วก็เจียระไนอีกเด้
แม่น
ขัดเกลาแล้วก็ต้องมาเจียระไนอีกมันจังสิเป็นดาว
ตอนนี้ ตอนนี้ก็คือยัง ยังเก็บลมบ่ทันได้ซื่อๆลำลำเพลินมันสูงต่ำเนี่ยยัน
ก็คืออ่ะอนุโลมให้ตอนนี้คือครั้งแรก
ครับ
มันคัน คันมา คัน คัน คันมันสิสูงเราต้องเผื่อลม เผื่อลมไปสูง แล้วไปแล้วสูงแล้วมันสิลงต่ำเราต้องเผื่อลมไว้ต่ำนำเดะ บ่แม่นว่าเราดันสุด
ก็โอเคอยู่นะแต่ยังไม่ได้ฟังน้องแบมน้องแบมเขารำได้ไหมล่ะ
ก็ ก็ก็กำลังเตรียม
น้องน้องแบมได้แต่ไม่เท่าน้องบ
กัน
แต่ว่าเสียง
อม
ยังบ่ทัน
อ๋อ
สู้พี่บอมไม่ได้
น้องบอมไม่ได้
บอมสิลำได้หลายกว่ามา
แต่
แต่บอกว่าเสียงเสียงใช้ได้อยู่นะ
เออ ได้ได้
เออถ้าหัดไปฝึกไปก็
โทนเสียงคือกันบ่บ่
คือกัน
คือกันบ่
เสียงเดียวกันเลย แต่ว่า
คนนี้อาจจะเสียงเด่นกว่า
ไม่ มันความกล้าอยู่ความ
แจ๊ดกว่าแจ๊ดกว่า
เออ บ่มันมัน
แจ๊ดกว่าแบมแจ๊ดกว่าแบม
มันกล้าเล่นก็กัน คันสิเว้าบอม
อืม
บอมเลากล้าเล่นกว่า
เสียงเสียงน้องแบมนี่จะเป็นเสียงเบากว่า
แบมแบมยัง เหนียมก่อนมา
อืม
นี้อีก
เหนียม
ยังเหนียมยังเหนียมยังบ่ทันได้
เสียงเบาก็บอม
ยังบ่ทันได้กล้า
บอมจะเสียงแน่นเสียง
แต่ว่าเขาได้เปรียบทุกคนก็คือเขามีความกล้าที่จะ
อันนี้ก็ก็ก็แบบ
ที่จะร้อง บ่ บ่ได้ย้านผิด เออ ลำออกไปแล้วบ่ต้องว่าอันนี้มันสิผิดสิถูก
อันนี้เฮากับเพิ่งหัดเนาะเฮาเพิ่งหัดใหม่ก็เริ่มเริ่มจากศูนย์
แม่น จากศูนย์เลยล่ะ
เฮาก็คอยไต่เต้าไปอีหล่ะบ่เป็นหยัง
ได้ยิน ได้ยินเขาเจ้าว่ามา
บ่มีผู้ใดสิเก่งมาแต่ในท้อง
บ่
เฮามาหัดเอาเบิดมันเจ้าสิเก่งมาจากวงนั้นเจ้าก็ต้องมานับหนึ่งอยู่นี่
มาทำหนึ่งอยู่นี่ เพราะว่ามันเป็นทำนองมันเป็นทำนองของเรา
ใช่ใช่ เพราะว่าอันนี้มันเป็นทำนองลำเพลินต้นตำรับลำเพลินอ่าคือจังซุ่มมันที่ว่าอ่าเอื้อนลูกเอื้อนกับลูกข้อนี่
แม่น ห่าลางคนก็มาฮอดก็
ส่วนมากไม่มีลูกคอค่ะมีแต่ลูกเอื้อน
แม่นมีแต่เอ๊อะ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 ติ
มีแต่เออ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 
เอ๊อะเอ๊อะเอ๊อะเอยโอ๊ยนะ
บ่มีบ่มีบ่มี
โอ๊ยหนอโอ้ย
บ่มีเด้ บ่มีบ่มีอันอันอันลูกคอเขาเอื้อนว่าบ่มีลูกคอ
โอ๊ย บ่มี ว่าติ
ต้องเงินซ้อมเต้น
มีคนเดียวคือฝ้ายนิรบล
ผู้ใด เออ
คนที่หัดลูกคอได้
อันนั้นอันนั้นเขาจบมา
ใช่
อันนั้นเขาจบมาสายนั่น
มีคนเดียวอยู่ในลำเพลินเอออยู่ในวงสาวน้อยเนี่ยมีแค่
เพราะเขาเขาจบ
ฝ้ายนิรบลคนเดียวที่จะหัด
เขาจบสายนั้นมา
สวัสดีค่ะพ่อใหญ่
ลูกคอได้
อ๋อ
เอาจะไปแล้วบอก
ครับโอ้ สวัสดีขอบคุณครู
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
วันพรุ่งนี้จะได้มาไหม ขอบคุณมากครู ขอบคุณมากที่มาช่วยดูแลเด้อขอบคุณครับ
ไปขอบคุณมากคุณครู
ขอบคุณค่ะ
ที่มาเป็นครูของเด็กน้อยอ่าแล้วก็ต่อไปนะก็ต้องไปหากลอนมาแล้วก็เราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆ
<laughs> อีกบ่จักกี่มื้อนี่ล่ะ
เอาเอาเปิดผ้ากั้งได้บ่ลูกเปิดผ้ากั้งอันอะไรนะอ่าลำเพลินเจริญโอ้ลำเพลินอะไรนะของ
ลำเพลินเจริญใจ
ของพ่อนนั่นพี่ละดีไหมเอียงก่อน
ลำเพลินเตยเสด็จ
เออ
เออลำเพลินเต้ยเสร็จเอาหนูว่า
ลาพ่อจะเปิดผ้าม่านกั้งอ่ะติ
หนูว่ามาดู ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ
อืม
ซาเลย
เนี่ย
พู้น
วะซาเลยวะ
ได้ฟังลำเพลินแล้วมัน
เฮ้ย
อืม
สะเวินหัวใจ
นั่น
มาเตยเสดิดกันดีไหม
นางได้อยู่นะ อ่านาง
ลูกข้อกับพี่ตัวนี้
แฟนๆหญิงชายมาสายนา
ลูกสั้นกับพี่ตัวนี้
อื มนางได้อยู่
ฟ้อนกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมให้ใจเบิกบานมาเตยเสด็จสืบสานตำนานเปิดผ้าม่านกลางน้ำกันดังดัง
ให้นางไปเปิดฟังก่อนแล้วค่อยให้มาว่าให้คุณย่าฟังทีหลัง
อืม
ค่ะ
ไปเปิดฟังก่อนนะ
การบ้านให้ไปเป็นการบ้านก่อน
การบ้าน
เอานี่อะไรคือให้ไปเป็นการบ้านเนี่ย
ครับ
ลำเพลินเตยเสด็จนางต้องเปิดผ่ากลางนี่ฮัดเปิดผ่ากลางก่อนนี่
อืม
ถ้าอยากเป็นลำเพลินนะต้อง
อยากฟังให้หนูหน่อยค่ะว่ามันได้
หัดเปิดผ่ากลางฮะ
ฟังให้หนูเนี่ยว่ามันเปิดได้บ่
ไปแก้แก้เป็น
เอาเอาที่ละ
โอเคอยู่
บางคำได้ได้ได้
ลูกเอายาวไปมันจบ
ตอนนี้คือให้ไปเป็นการบ้านก่อน
ค่ะ
เออสำเนียงค่ะสิได้เยอะ
น้องน้องบอมล่ำได้จบบ่ลูก
ทำนอง
ได้ถอนลำถอนเกินได้จบอยู่
เอาลองเบิ่งจังหน่อยลองจังหน่อยอ่ะแม่
ว่าดู
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกังออกมานั่ง
เชิญมานาง
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกังฉันมานั่งฟังลำเพลินเออเออ
อันนี้เขาเอิ้นเอื้อนเขาเอิ้นเอื้อนเด้นี่
เออ
อืม
เชิญมานั่ง
ใส่ กระโปรงนอกเขินเขินมาเสินกันอยู่ริม ฟ้อนแสนกันเออเอออยู่ริม
เออคันหัดก็สิได้อยู่ดอก
ทาน
ได้อยู่
นางมีลูกเอื้อนลูกอันนี้อยู่
ได้อยู่
แรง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 เดี๋ยวสิแบกอิเล็กโทรนมานำอยู่ดอก
ฮะ
เออเออก็เบิกถือมาให้เล่นนำแม่เนาะ
คือ โอ้ยลืมว่ะ
น้อยๆแน่ๆก็พอเลยลีแลลีแลลีแลเด็กน้อยก็สิพอได้นั่นแหน่แม่
อ๋ อ ลืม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 เอามื้ออื่นผมสิถือออกมานำซั่นมื้อนี้มันได้ออกมาแล้ว
อุ๊ยหนูว่าบ่ได้อะ
มื้ออื่นสิติดรถมานำดอก
ฉันมานั่งฟังลำพัน
ลูกคอ ได้มันต้องได้นางถ้านางหัดต้องได้
พาวเวอร์เสียงก็ได้เหรอวะ
เขาเรียกลูกคอเขาเรียกลูก
พาวเวอร์บ่ตกมา
ไม่ไม่ยังยังเดี๋ยวนี้คือ
บ่เหลือแต่เหลือแต่
คือนางยังเก็บลมบ่ทันได้เก็บเก็บลมเก็บลมไปเลี้ยง
แม่นครับ ทุนไหมผมเอาแบบมีมีทุน
มีแล้วครับมีแล้ว
ทุนไหม
เพราะว่าค่อยๆหนูว่าได้อยู่ค่ะแม่
แต่ตอนนี้
อืมเออ
ลูกพ่อนั่นแต่ว่าเพราะว่าดังๆมันมันบ่ออกไหมคะ
เข้ากับค่อยหัดไปลูก
มันอยู่ลูกคอมันบ่ทันได้ออก
ค่อยๆหัดค่อยๆเรียนเดี๋ยวก็เป็น
ฝึก ฝึกเปิดปากฝึก
อันนี้คือให้ไปเป็นการบ้านเด้อ
กำหนดลมหายใจ
เอาแค่นี้แหละเอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่พี่น้องคลิปหน้าจะ
กำหนดลมหายใจ กำหนดลมหายใจ
ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
จวดจ้าดบ่ว่าติ
เอาเออมา
จังหวะนี่จังหวะเดี๋ยวไปนี่ก็จังหวะมาพี่มาพี่มา
นี่ครับพี่น้อง
ตอนนี้หนูขาดก็คือหนูขาดในการเอาลมมาเอาเอาเอาลมมาเลี้ยง
พอยุทธกำลังเทรนกำลังสอนน้องบอมครับ
เอาลมมาเลี้ยง เลี้ยงคือมันมันมันลำเพลินเนี่ยคือคันปล่อยบ่เปลี่ยนมันไหลเลยเด้ยัน
ครับ
มันสิไปสุดว่าเลยเด้แบบใจขาดเลยล้มเหมือดแมนล้มเหมือด
มันสิฟิวเหรอ มันสิฟิว
แมน
อืม
มานั่งฟังลำเพลินเออขันยาวได้แต่ว่าขันยาวบ่ได้เออปัดมันสิใจขาดไปเลยเพราะฉะนั้นแล้วมันจะทำให้เราเสียงสั่นหนูต้องเก็บลมมาใส่แล้วในการ
อืม กำหนดลมหายใจให้มันถูก
ใช่กำหนดลมหายใจแล้วในการลำก็จังคือจังคือจังก่อนที่เธอว่าน่ะเธออย่าไปรีบกับเขาต้นฉบับเขาอาจจะว่าไปแบบนั้นแต่ว่าวิธีการเก็บเสียงมาใส่ก็คือเขาเก็บลมแล้วกำหนดลมรีบปล่อยแล้วรีบเอาลมกลับมาใช้ลำเพลินก็เพราะแต่ว่าสำนั้นสิยางทางสิเดินมันสิเหมือนแล้วตอนจังหวะที่เขาตอนที่เขาหยุดลำเขารีบหายใจกลับขึ้นมาเคยทำไหม
มุ้ย
บ่เคยเฮ็ดค่ะ
ต้องรีบกลับมา
มาจากนั่นพะนะ
เพราะแต่ว่าสมันสียางทางสิเดินเออเออ
อาจารย์โอ มาแม่ อย่าเป็นยี่สิบคนมันหลายคนหลายคน
เออ
พอแต่ว่าสำนั้นเสียอย่างทั้งสิเดิน
รีบเอาลมกลับมารีบเอาลมกลับมาขณะที่มันหายไปเพราะมันจะมีเอ็กโคช่วยเราอยู่วิธีการเข้าใจเนาะ
ค่ะ
เพราะแต่ว่าสำนั้นคือคือทุกทุกทุกคำที่มันหยุดรีบอารมณ์กลับมาแต่อย่าเพราะว่ามันจะทำให้มันจะทำหลอดลมมันกระจุกเพราะฉะนั้นกลับกลับมาก็คือเพราะแต่ว่าสำนั้นยังเอาลมกลับมาแบบสบายสบายทางสิเดินเออเออคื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 อเราต้องหายใจเข้าเข้าให้มันได้ตลอดจังหวะจังหวะที่เราหยุด
ฟ้าวฟ้าวหันใจขึ้นมา
เข้าหันใจขึ้นมาแต่ใหญ่มันหันใจมากระจุกหลอดลมอย่างเขาบ่เอา
ค่อย
ต้องคือให้มัน
ค่อยค่อยๆหันขึ้นหันใจมา
ให้มันเป็นให้มันเป็นปกติ เนาะลองทำดูทำดูคือทุกคำทุกคำที่ที่หนูเรียนไป ไปพอกลับมาปั๊บเฝ้าหายใจแต่บ่บ่บ่หายใจเราจุกเจ้าของเด้ สังเกตบ่ว่าให้ยางทั้งสิเดินนี่มันสิจุกเลยเห็นไหมสิให้ยางทั้งสิเดิน หายใจแบบสบายสบาย ของพอถือเราล้ำตะกี้ล้ำพอฟังล้ำไปท่มไล่ไป ล้ำล้ำอัน โลกมันหมุนเปลี่ยนเลยบอกคงที่เสมอไปธรรมดาสังขารย่อมเปลี่ยนไปตามเรื่องนี่คือนี่คือนี่คือล้ำอีหลีแล้วแต่ว่าเวลาลำคนที่ฟังจะเป็นโลกมันหมุนเปลี่ยนเลยบอกคงที่เสมอไปธรรมดาสังขารจงเปลี่ยนไปตามเรื่องแต่ที่จริงแกไม่ได้ลำยาว โลกมันหมุนเปลี่ยนเรื่อย บอกคงที่เสมอไปธรรมดาสังขารย่อมเปลี่ยนไปตามเรื่อง คอนค้อนไก่คอนค้อนไก่มันหมุนไปเขาสิหันใจยุ่งสิตลอดนั่นแหละ ลำเพลินเหมือนกัน ลำเพลินเหมือนกัน แล้วตอนนี้ ฟังบทก่อนสุนทรเยี่ยมเตรียมการมาพวกน้องพี่ โอ้ยตอนนั่นตอนสิโอ้ยนั่นหันใจเข้ามาซะก่อน โอ้ย สาวน้อยผลงานดียังบ่หนีเลิกลมผลงานเยี่ยมบ่ตามไผ หายใจตลอด
หายใจ
อืม
ตลอดทุกทุกท่อน
ทุกท่อนที่เราลงแล้วเราพยายามเก็บลมเข้ามาใช้ให้มันได้มากที่สุด
ฟังบทก่อนสุนทรเยี่ยมเตรียมการมาพวกน้องพี่
อืม
สาวน้อยผลงานดียังบ่หนีเลิ
ยังบ่ดี
กลม
ยังบ่หนียังบ่หนี ยัง
ยังบ่หนีเลิกลมผลงานเยี่ยมบ่ตำไผ
เออ เอาลมมาใส่ก่อน สาวน้อยเพชรบ้านแพง ยังก่อนก่อนลำแล้วพอก่อน ลืมตัวละ สาวน้อยผลงานดี หันใจเด้พอหันใจเด้ ยังบ่หนีเลิกลมพอหันใจได้บ่นะ ผลงานเยี่ยมหันใจเข้ามาแล้วจังผลงานเยี่ยมบ่ตำไผ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เดี๋ยวยังก่อนยังบ่ย้ายยังบ่ย้าย
ไปตัวใหญ่
ป้าย ป้ายตัวใหญ่แฟนคงเห็น แฟนคงเห็น เบิ่งชัดเจนอยู่ริมคลองเบิ่งชัดเจนอยู่ริมทาง เบิ่งชัดเจนอยู่ริมทางยังก็ มันจะมันจะสำสำเนียงลำเพลินให้มันดีที่สุดคือให้มันออกมาเป็นเป็นคำสาวน้อยเพชรบ้านแพงผลงานดียังบ่หนีเลิกลมผลงานเยี่ยมบ่ตำไผ มันจะเป็นคำนะลูกมันจะเป็นคำ ลองว่ามา
อืม
ก่อนไหนก็ได้ก่อนไหนก็ได้ที่หนูรำได้แล้วรำลองมาดูแล้วเออแล้วก็จะแก้คำให้ดูว่า วิธีการคำเก็บคำมาใส่ที่ให้มันเป็นคำออกมาเป็นคำคำคำเพราะลำเพลินมันเป็นการลำเร็วลำเร็วและเป็นการบรรยายก่อนในตัวนั้นแบตฉันหมด
ไม่ใช่
<laughs> นู่นอยู่ในรถเลย
เอาแม่
อยู่ในรถเลย สาวน้อยผลงานดียังบ่หนีเลิกลมผลงานเยี่ยมบ่ตำไผ
แล้วฟังเสียงจ่าชายมาตาน
หายใจ
แจมาสิ
แต่ก่อนนี้ถ่ายถ่ายก็ได้มีแบตหลายอันนี้ก็ถ่ายได้
เอาสิโหลด
หมด
ถ่ายได้แต่ว่ามันโหลดไม่ได้สิไปเอาแบต
เดี๋ยวฉันจะไปเธอนั่งคุยกับลูกสาวถ่ายก็ได้นึกจริงก็สอนได้แต่ละลำบ่เปลี่ยนเลย
<laughs> จริงกับสอนเดี๋ยวแต่